มาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสำนึก สวัสดีค่ะคุณเกรงใจ
สวัสดีครับน้องแตงน้องเตย
สวัสดีค่ะ
นี่เตยเมื่อพูดถึงกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก เราก็จะนึกถึงการประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรต่างๆกันใช่ไหม
ใช่แล้วแหละแตงเขาต้อนรับศักราชใหม่ปี 2560 ด้วยการนำหมายเลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหมวดอักษรเบิ้ลที่ตรงกับปีนักษัตริย์ออกประมูลเป็นครั้งแรกของปีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับคุณสำนึกกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ น้องเตยน้องแตง กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกำหนดจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานคร หมวดพิเศษ 4กไก่กไก่ 4 ไก่คู่มหามงคล ร่ำรวยบารมีโชคดีปลอดภัย ในวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์ 2560 ณ กรมการขนส่งทางบกจตุจักร อาคาร 6 ชั้น 7 ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัย ร่วมในงานเปิดประมูลในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ด้วย ทั้งนี้แผ่นป้ายทะเบียน 4กไก่กไก่ทั้ง 301 หมายเลข ผ่านพิธีเสริมบารมีและเพิ่มความเป็นสิริมงคล โดยท่านเจ้าคุณธงชัย ซึ่งผู้ชนะการประมูลจะได้รับผ้ายันใส่กรอบรุ่นพิเศษ รวยรวยรวยวินวินวิน และพิเศษสำหรับผู้ชนะการประมูลหมายเลขทะเบียน 4กไก่กไก่ 4444 ท่านเจ้าคุณธงชัยจะเจิมแผ่นป้ายทะเบียนเพื่อความเป็นสิริมงคลให้อีกด้วยครับ
ครับ และในวันเดียวกันยังมีการจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ที่จังหวัดขอนแก่น ประมูลหมวดขอไข่กอไก่ ขอนแก่นมหานคร ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องคอนเวนชั่น 2 3 โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ถนนประชาสโมสร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และที่จังหวัดลำปาง ประมูลหมวดกอไก่บอใบไม้ กิจการงานดี บารมีหนุนนำ ที่ห้องเวียงแก้ว โรงแรมลำปางเวียงทอง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลขประมูลเหล่านี้ยังถือเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของ ซึ่งสามารถตกทอดถึงทายาทหรือว่ามอบเป็นของขวัญแก่คนที่รักได้ด้วยค่ะ เพราะว่าถือเป็นสิทธิ์ขาดของผู้ประมูล ซึ่งนอกจากจะได้เลขสวยแล้วนะคะ ยังนับว่าได้ร่วมสร้างกุศล เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อนำมารณรงค์การลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และมอบอุปกรณ์เพื่อการยังชีพแก่ผู้พิการที่ประสบภัยทางถนน ซึ่งในปีนี้นะคะได้มอบอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้พิการทั่วประเทศไปแล้วกว่า 1,653 รายค่ะ
ค่ะ และวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า Happiness for All ความสุขทั่วไทย ส่งความปลอดภัยให้ทุกคน กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ